สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไส้ติ่งครับ ใช่แล้ว อวัยวะที่หลายคนคิดว่ามันไร้ค่า แถมยังเป็นตัวสร้างปัญหาอีกต่างหาก แต่จะเป็นไปได้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นอาวุธลับของร่างกายเรา เอาล่ะ มาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ พอพูดถึงไส้ติ่งเนี่ย ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวของคนส่วนใหญ่เลยก็คือไส้ติ่งอักเสบใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาออกสถานเดียว ก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมร่างกายเราถึงต้องมีอวัยวะที่ดูเหมือนจะรอวันสร้างปัญหาแบบนี้ติดตัวมาด้วยล่ะ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์การแพทย์นะครับ ไส้ติ่งเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนจำเลยของร่างกายเลยนะ เป็นผู้ร้ายในสายตาของนักวิทยาศาสตร์มาแบบนานมากๆครับ แนวคิดที่ว่าไส้ติ่งไร้ประโยชน์เนี่ยมันทรงพลังมากนะครับ เพราะคนริเริ่มก็คือชาลส์ดาร์วินเลยทีเดียว เขาบอกว่าไส้ติ่งเป็น vestigial organ ครับ พูดง่ายๆก็คืออวัยวะที่มันหลงยุคมานะครับ เหมือนเป็นของที่ระลึกที่ติดมาจากบรรพบุรุษของเราในสมัยที่ยังกินแต่พืชเป็นหลัก พอเราวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ไอ้เจ้าอวัยวะชิ้นนี้มันก็เลยหมดหน้าที่ไป กลายเป็นของที่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว พอถูกตีตราว่าไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ย ภาพลักษณ์ของไส้ติ่งก็เลยกลายเหมือนเหมือนระเบิดเวลาดีๆ นี่เองครับ ที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายเรา รอวันที่จะอักเสบขึ้นมา สร้างความเจ็บปวดทรมาน แล้วสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ห้องผ่าตัด เนี่ยแหละครับคือภาพจำที่คนมีต่อไส้ติ่งมาเป็นร้อยร้อยๆปีเลย เอาละครับ แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เราเชื่อกันมาเป็นร้อยปีเนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนไป เพราะเรากำลังจะเข้าสู่จุดหักเหที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือทฤษฎีที่น่าทึ่งมากที่ชื่อว่า ทฤษฎี Safe House ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ จากยุค พันแปดร้อย ที่ดาร์วินบอกว่ามันไร้ค่า เวลาผ่านไปเป็นร้อยๆ ปีเลยนะครับ จนกระทั่งปี สองพันเจ็ด นี่เองครับ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยดูคก็ได้ออกมาเสนอทฤษฎีใหม่ ที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการไปเลย เป็นการพลิกบทบาทของไส้ติ่ง จากจำเลยให้กลายมาเป็นพระเอกเฉยเลยครับ และนี่คือแก่นของเรื่องเลยครับ พวกเขาบอกว่าไส้ติ่งเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เป็น safe house ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือเป็นบ้านหลบภัยสำหรับแบคทีเรียดีๆ ในร่างกายเรานั่นเอง โห แค่คำพูดนี้คำเดียวเนี่ยก็เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อไส้ติ่งไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ แล้วไอ้เจ้า safe house นี่มันทำงานยังไงล่ะ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่าร่างกายเราติดเชื้อในลำไส้แบบรุนแรงมาก สิ่งที่ร่างกายทำก็คือการเกิดภาวะที่เรียกว่า flash flood ครับ คือการถ่ายท้องแบบมโหฬารเพื่อขับทุกอย่างออกมาให้หมด ซึ่งแน่นอนว่ามันก็กวาดล้างทั้งแบคทีเรียตัวร้าย และตัวดีออกไปจนเกลี้ยงเลย แต่ แบคทีเรียดีๆ บางส่วนที่ฉลาดพอ จะหนีเข้าไปหลบอยู่ในไส้ติ่งนี้แหละครับ เพราะมันเป็นซอยตันปลอดภัย พอพายุสงบ อาการป่วยเริ่มดีขึ้น กองทัพแบคทีเรียดีก็จะออกมาจาก safe house เพื่อยึดพื้นที่คืนแล้วก็ฟื้นฟูสมดุลในลำไส้ของเรา ให้กลับมาเป็นปกติครับ มันสุดยอดมากเลยนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เนี่ย ไส้ติ่งก็ไม่ต่างอะไรกับเรือโนอาห์ฉบับจุลินทรีย์เลยครับ ที่คอยเก็บรักษาสิ่งมีชีวิตดีๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายเราเอาไว้ ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมใหญ่ในลำไส้ของเรา แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ คือนอกจากจะเป็นบ้านพักให้แบคทีเรียดีแล้วเนี่ย ไส้ติ่งยังมีอีกหนึ่งบทบาทลับๆ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการเป็นค่ายฝึกรบพิเศษ ให้กับระบบภูมิคุ้มกันของเรานั่นเอง คือในไส้ติ่งเนี่ยนะครับ มันเต็มไปด้วยเนื้อเยื่อพิเศษที่เรียกว่า GALT ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของระบบน้ำเหลืองในร่างกายเราเลย หน้าที่ของมันก็คือเป็นเหมือนกับป้อมปราการด่านหน้า คอยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ที่จะเข้ามาทางลำไส้ครับ ในค่ายฝึกแห่งนี้เนี่ยนะครับ มันจะอัดแน่นไปด้วยทหารเม็ดเลือดขาวเลยครับ พวกมันจะคอยดักจับเชื้อโรคที่หลุดเข้ามา แล้วก็เหมือนกับฝึกสอนให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยได้เรียนรู้หน้าตาของศัตรู เพื่อที่ได้ได้สร้างอาวุธ หรือก็คือแอนติบอดีที่ถูกต้องไปจัดการได้ และจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือไส้ติ่งจะทำงานคึกคักที่สุดในวัยเด็กครับ ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่ระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังเรียนรู้และเติบโตพอดีเลย ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ แล้วถ้าไม่มีไส้ติ่งล่ะ จะเป็นอะไรไหม เพราะก็เห็นมีคนผ่าตัดเอาออกไปตั้งเยอะแยะ ชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไงกันแน่ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกัน ลองดูตัวเลขนี้ก่อนครับ สี่ เท่า เอ๊ะ ตัวเลขนี้มันกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่ เฉลยครับ จากข้อมูลสถิติที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าคนที่ผ่าตัดไส้ติ่งออกไปแล้วนะครับ มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายในลำไส้ที่ชื่อว่า C. difficile มากกว่าคนที่มีไส้ติ่งอยู่ ถึง สี่ เท่า โอ้โห กราฟนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากเลยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พอติดเชื้อไปแล้วเนี่ย ร่างกายก็จะฟื้นตัวได้ช้ากว่าด้วยครับ ก็เพราะว่าไม่มีทีมสนับสนุน หรือกองกำลังสำรองที่เป็นแบคทีเรียดีจาก safe house ในไส้ติ่ง ออกมาช่วยกอบกู้สถานการณ์นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราคงต้องมาทบทวนคำพิพากษาที่เคยมีต่อไส้ติ่งกันใหม่หมดเลยนะครับ จากที่เคยเป็นจำเลยมาตลอด วันนี้สถานะของมันเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าของร่างกายที่ถูกเข้าใจผิดมานานแสนนาน ถูกต้องเลยครับ ไส้ติ่งเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดพลาดของวิวัฒนาการเลยแม้แต่น้อย แต่มันเปรียบเสมือนกรมธรรม์ประกันภัยฉบับหนึ่ง ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้เรา เพื่อรับมือกับวันที่เลวร้ายที่สุด วันที่เราอาจจะต้องเจอกับการติดเชื้อในลำไส้แบบรุนแรงนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดของไส้ติ่งเนี่ยอาจจะสรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆ แต่ลึกซึ้งที่ว่า ธรรมชาติไม่เคยสร้างสิ่งใดที่ไร้ประโยชน์ขึ้นมาหรอกครับ เพียงแต่บางครั้ง มนุษย์เราก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย กว่าจะเข้าใจในสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา บทเรียนจากเรื่องไส้ติ่งนี่ สอนให้เรารู้เลยนะครับว่า บางทีสิ่งที่เราเคยเชื่อว่ามันไร้ค่าเนี่ย อาจจะมีความสำคัญซ่อนอยู่แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ แล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อก็คือ นอกจากไส้ติ่งแล้ว ยังมีอวัยวะ หรือความเชื่อเรื่องร่างกายของเราส่วนไหนอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังเข้าใจมันผิดอยู่ และกำลังรอวันที่จะถูกค้นพบความจริง เหมือนกับเรื่องราวของไส้ติ่งในวันนี้